เรื่องเล่าเช้านี้ 7:42 นาทีนะครับการเมืองเข้มข้นกันครับท่านผู้ชมครับช่วงแรก 20 นาทีไล่เรียงภาพรวมให้เห็นว่าขณะนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรของฝ่ายต่างๆช่วงนี้มาลงรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะท่าทีของกปปส.เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะ
การปราศัยที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยโดยคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งก็ยืนยันเมื่อคืนนี้ว่ามวลมหาประชาชนของคุณสุเทพนั้นไม่เห็นด้วยการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ และจะทำทุกอย่างเพื่อแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งในระบบเดิมเพราะประกาศไม่เอาระบอบทักษิณ จำเป็นจะต้องปฏิรูปประเทศก่อนด้วยการแก้ไขกฎหมายต่างๆปรับรัฐธรรมนูญบางมาตราแล้วจึงค่อยไปเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตย คุณสุเทพยืนยันว่าไม่ได้ต่อต้านการเลือกตั้งต้องการการเลือกตั้งแต่ต้องเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ใช่การเลือกตั้งกติกาเก่าที่โกงกันได้ มวลมหาประชาชนที่คุณสุเทพบอกต้องการให้เลื่อนออกไปโดยปฏิรูปประเทศให้เสร็จในเวลา1 ปีถึง1 ปีครึ่ง โดยจะมีที่ต้องทำเร่งด่วน 4-5 เรื่อง หนึ่งก็คือกระบวนการเลือกตั้งต้องบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นที่มาของสสดีๆรัฐบาลดีๆเพราะฉะนั้นต้องดูเรื่องกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเกี่ยวกับกกต.การใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ถ้าซื้อสิทธิ์ขายเสียงต้องติดคุกไม่ใช่แค่ตัดสิทธิ์เล่นงานนายทุนที่ให้เงินด้วย ข้อที่2ปราบทุจริตคอร์รัปชันต้องหยุดให้ได้โดยให้ประชาชนเป็นโจทยื่นฟ้องนักการเมืองได้เลยและคดีคอร์รัปชันนักการเมืองต้องไม่มีอายุความ ข้อที่3ประชาธิปไตยต้องอยู่ในอำนาจของประชาชนมากขึ้นต้องตรวจสอบข้าราชการได้คือกฎหมายถอดถอนต้องเสร็จใน1 ปี
ค่ะ
หมายถึงถ้ายื่นถอดถอนกระบวนการถอดต้องเสร็จใน1 ปี กระจายอำนาจให้ประชาชนไม่กระจุกอยู่ที่ครม.กระจายไปที่ชนบทต่างจังหวัดเลือกตั้งผู้ว่าซึ่งรวมถึงกระจายงบประมาณด้วย ข้อต่อมาแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเลิกประชานิยมหลอกคนจน ข้อที่4ปรับโครงสร้างตำรวจให้อยู่ภายใต้ประชาชนมากำกับดูแล คุณสุเทพยืนยันว่า 4-5 ข้อนี้ใช้เวลา1 ปีหรือไม่เกินปีครึ่งแล้วค่อยกลับไปเลือกตั้ง ที่ต้องย้ำเพราะว่ารัฐบาลโจมตีว่าเป็นพวกต่อต้านการเลือกตั้ง ตนยืนยันว่าไม่ได้ต่อต้านการเลือกตั้งแต่ต้องเลื่อนออกไปให้ปฏิรูปประเทศให้เสร็จก่อน ทั้งหมดนี้คุณสุเทพย้ำนะครับว่า จะแสดงออกทุกอย่างเพื่อที่จะต่อต้านการเลือกตั้งหรือว่าไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ คนที่อาจจะไม่ได้ออกมานอนกลางถนนอย่างที่คุณสุเทพบอกว่าสุดยอด แต่ก็ไม่โกรธเคืองเดียดฉันกันคุณสุเทพบอกนะครับเมื่อวานนี้ว่าไทยเฉยคืนนี้ผมขอโทษไทยเฉย ขอโทษที่เคยไปด่าว่าท่านเป็นไทยเฉยไม่ยอมออกมา แต่ต่อไปนี้ ไม่ต้องออกมาเดินขบวนก็ได้แต่ทำอะไรก็ช่วยกันจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ติดป้ายที่บ้านเพื่อแสดงประชาชนว่าต้องเลื่อนการเลือกตั้งออกไป สุดท้ายก็เชิญชวนเสื้อแดงเข้ามา ร่วมในการปฏิรูปประเทศด้วย โดยยืนยันว่าแดงที่เป็นคนดีก็มีแต่ไม่ใช่แดงรักทักษิณไม่ใช่แดงล้มเจ้าให้มาร่วมกับกปปส.สุดท้ายก็ยังย้ำอีกนะครับว่า พี่น้องยืนยันได้เลยว่าตนไม่ได้บ้าอย่างแน่นอน ตั้งใจว่าจะทำงานนี้ให้สำเร็จและไม่มีถอย ไม่ใช่บ้าเลือดด้วย
แต่เห็นว่ามันเป็นโอกาสเดียวที่ประเทศจะเดินไปได้ด้วยมือของประชาชน
ฟังบางช่วงบางตอนดู
ไม่ได้ต่อต้านการเลือกตั้งเราต้องการให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป แล้วให้เราปฏิรูปประเทศให้เสร็จ ใช้เวลาปีเดียวปีครึ่ง แล้วคุณก็กลับไปเลือกกันไปเราไม่รังเกียจเลยและพร้อมที่จะไปเลือกเมื่อเห็นว่าบริสุทธิ์และยุติธรรมแล้วเรื่องนี้งานนี้ต้องทำให้สำเร็จ และไม่มีวันถอย ที่ไม่ถอยไม่ใช่บ้า ไม่ใช่บ้าเลือด ไม่ใช่เดินหน้าดันทุรัง แต่เห็นแล้วว่าถอยไม่ได้เพราะนี่เป็นโอกาสเดียวที่ประเทศนี้มันจะดีขึ้นได้ด้วยมือประชาชน ทางเลือกของประเทศไทยวันนี้ในสถานการณ์นี้มีสองทางเท่านั้นหนึ่ง ละมุนละม่อมที่สุดราบเรียบ คุณยิ่งลักษณ์ลาออกจากรักษาการนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีลาออกหมดทุกคนไม่มีใครรักษาการเปิดโอกาสให้หาคนดีคนกลางมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดำเนินการจัดตั้งสภาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยปีเดียวไม่เกินปีครึ่งเรียบร้อยกลับไปเลือกตั้งเหมือนเดิม แต่ถ้าวิธีนี้เดินไปไม่ได้ ประชาชนอย่างเราก็ไม่มีทางเลือก ขอดีๆพูดดีๆไม่ยอมก็ต้องบังคับเอา เราก็จะเดินหน้าใช้อำนาจของประชาชนเต็มที่และต้องทำให้สำเร็จนี่ช่วยไม่ได้แล้ว
นั่นแหละครับเสียงคุณสุเทพ เทือกสุบรรณซึ่งก็ยังพูดถึงเสียงติติงเรื่องที่ไปพูดถึงตระกูลชินวัตรทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
คือคุณสุเทพบอกว่าบางคนก็ตำหนิเรามาต่อว่าเราว่าด่าว่าทั้งโคตรทั้งตระกูลชินวัตรอย่างนี้ผมก็ขอโทษแทนคนในตระกูลชินวัตรที่เป็นคนดีผมกราบขอโทษก็ได้แต่ให้เข้าใจเถิดว่าคนไม่กี่คนเช่นทักษิณคุณนายแดงคุณยิ่งลักษณ์ขอให้ได้เข้าใจด้วยต่อไปนี้ก็จะด่าระบุเป็นคนๆไปเช่นทักษิณคุณนายแดงยิ่งลักษณ์ยืนยันอีกครั้งว่าที่ส่งเสียงว่าออกไปไม่ได้หมายความว่าให้คนในตระกูลชินวัตรพ้นออกไปจากประเทศเรารู้คนไทยด้วยกันเกิดในแผ่นดินนี้ไม่มีใครจะเนรเทศใคร แต่คุณทักษิณหนีไปต่างประเทศเอง เพราะฉะนั้นอย่ามาหาว่าถูกในประเทศ ขอเพียงแค่คุณยิ่งลักษณ์ลาออกจากรักษาการเท่านี้ก็อยู่ได้แล้วในประเทศไทย ถ้าคุณยังฝืนอยู่คุณยิ่งลักษณ์คุณจะเดินบนถนนไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ ได้แต่กอดเงินแสนเอาไว้ ลูกชายคุณก็จะไม่มีเพื่อน เพราะว่าพ่อแม่ของเพื่อนจะมาถาม ว่าทำไมพ่อแม่ถึงทำร้ายประเทศไทยได้ขนาดนั้น นั่นแหละคือที่บอกว่าถ้ายังดื้อด้านอยู่อนาคตคือดูไบแน่นอน
ขณะ